โอ้ยหุย120 โลเลยเหรอ เดี๋ยว120 โลเลยเหรอ เฮ้ย ตัวยังใหญ่นะครับ120 โล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม พืช vs Brainrot นะครับผมตอนนี้คนเล่นกระปาไป 300,000 กว่าแล้วนะครับณตอนนี้นะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่ม ไข่โชคดีนะครับ 1,999 Robux นะครับผมนี่10 ใบได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ10 ใบ นะส่วนไอตัวนี้นะครับที่เปิดมาได้จะเป็นตัวพวกตัวเกลือตัวอะไรนะครับผมจะ ให้คนในเซิร์ฟนะครับผม คนแรกเลยเอาไปไอ้หนุ่ม เอาไปเลยน้องชายพี่ เอาตัวนี้ไปดิน้องชายพี่จัดไปนะครับ ไอ้น้องชายพี่เองไม่เอาวะน้อง โอเคถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่ม10 ใบกันเลยดีกว่าไป let's go ใบแรกทุกคน อึ๊บ อึ๊บเอฟ ครับเราจะตามล่านกฮูกนะครับ2,600 2,600ยังไม่เท่าไหร่นะครับไปกันต่อครับ ที่ใบที่2นะครับ ใบที่2ได้มาเป็นเจ้าหมานะครับ หมาอะไรวะ อุ้ย 7,500 เลยนะแต่ตัวนี้ได้มา 8,300 นะครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับ เราจะต้องการนกฮูกนกฮูกนกฮูก เอฟใบที่3ครับ ใบที่4หุย โอ้นิดเดียวนึกว่านกฮูกแล้ว อุ้ยนึกว่านกฮูกซะแล้ว สำหรับชาร์กก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เราสวมใส่กันหมาใส่ได้ไหมโอเคหมาใช้ได้ มา สุ่มกันต่อ ใบที่6เฮปเฮป มี น้องหนูไม่ได้กันเลย อึบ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  โอ้ยหุย120 โลเลยเหรอ เดี๋ยว120 โลเลยเหรอ เฮ้ย ตัวยังใหญ่นะครับ120 โลนะครับ ไหนอู้ ตัวเบิ่มเบิ่มเลยรับ120 โลเงิน 17,000 นะครับผมมา เดี๋ยวเรามาสุ่มใบ อีก3ใบสุดท้ายกันทุกคน ฮึบ6โอ้13 โล อึบ11 โล แล้วก็11 โล ปึ๊บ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 โอเคนะครับ โอเคแล้วก็สุ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรมาเลยนะตอนนี้นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสุ่มไป10 ใบนะครับก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม120 โลนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับเราจะทำการ แจกสำหรับคลิปนี้แล้วกันแจกไปเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้120 โลเงิน 11,000 นะครับแจกนะครับกติกาง่ายมากครับ คอมเมนต์นะครับคลิปนี้เหตุผลที่อยากได้นะครับ2นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ แค่นี้เลยนะครับผม โอเคนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี